ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีลมแอร์ออกมาด้วยนะฮะ สวัสดีครับ เจอกับบูม Jomreview รีวิวทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ครับ อี พี นี้จะพาเพื่อนๆมารีวิวเกี่ยวกับการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ที่ทาง บี วาย ดี นะครับ ส่งตัวซอฟต์แวร์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพื่อนๆทราบกันดี อันนี้ต้องเท้าความนิดนึงเพื่อแก้ไขปัญหาเท่าที่ผมถามทางโชว์รูมนะฮะ เพื่อเอามาแก้ไขปัญหา ระหว่างตัวรถกับสถานีชาร์จ ที่เป็นผู้ประกอบการที่ที่เรารู้ๆกันหลายๆแบรนด์นะฮะ ที่ที่ชาร์จแล้วเกิดปัญหาเพื่อให้การเชื่อมต่อมีความ smooth และไม่ติดขัด กับรถลูกค้านะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ จะมีสัญลักษณ์ สีแดงขึ้นมานะครับ ที่ตัวรถเพื่อให้เราอัปเดต แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามนะครับ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ อันนี้อัพไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้ อัพโดยที่เรายังไม่ต้องเข้าสู่นะฮะ ก็คือลองอัพด้วยตัวเอง คลิปนี้เราไปด้วยกัน ทีนี้เราจะเริ่มกดแล้วนะครับ อ่าผมกดเริ่ม เริ่มต้น อัปเดตนะครับ ก็จะเข้ามาที่ D-Link แล้วก็มีคำสั่งของซอฟต์แวร์ เดี๋ยวผมเปิดแอร์นิดนึงนะครับ โอเค โอเคครับ มา ซอฟต์แวร์ครับ Vehicle Version เป็นอัปเกรดนะฮะ อัปเกรดครับ กดอัปเกรดครับ ทีนี้จะเป็นที่เขาบอกก็เป็น Free Upgrade to the new version เป็น วี หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ ทีนี้เขาก็จะมาบอกนะฮะว่าเงื่อนไขของการอัปเกรดมีอะไรบ้าง นี่นะฮะ ต้องอยู่สถานะเกียร์ P นะฮะ อันนี้นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็จะแจ้งเวลานะฮะ นี่เขาแจ้งเวลาประมาณ เกี่ยวกับเวลาการอัปเกรดต่างๆ ทีนี้เราพร้อมเราก็อัปเกรด now ครับ โอเค เขาจะขึ้น แจ้งเตือนมานะฮะ ประมาณว่ารถเรา ไม่ได้อยู่ในสถานะที่ การขับขี่อยู่หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ จอดพร้อมที่จะอัปเกรดนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าจะอัปเกรด เท่าที่ผมทราบมาอย่าอัปเกรดในเวลาที่เราจอดติดไฟแดง หรือว่าเรา ต้องการที่จะขับเคลื่อนรถ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะ คือเอาเอาแบบพร้อมๆดีกว่านะครับ จอดอยู่บ้าน จอดอยู่ที่โรงจอดรถอย่างเงี้ยนะฮะ มีเวลาที่จะอัปเกรดเขา โอเค งั้นเราไปกันเลยครับ เขาก็จะดับรถนะฮะ ดับรถเราแล้วก็อัปเกรด with start soon อ่า นับเวลาถอยหลังนะ อาจจะเป็นการ เตรียมตัวระบบนะครับ เราไปพร้อมๆกันเลยนะฮะวันนี้ เพราะผมเองผมก็ยังไม่ได้อัพก็เพิ่งขึ้นมาเมื่อประมาณ วันสองวันที่แล้วนะฮะ Prepare for upgrade นะครับ หน้าจอก็จะดับไปเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่ ก็ คงจะเป็นการเริ่ม ระบบการอัปเกรดนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะติดติดดับดับอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หรือว่า อะไรยังไงนะฮะ ลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่กำลังจะ รับรถรับรถแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ข้อมูลการ อัปเดตซอฟต์แวร์มานะฮะ ก็ เหมือนเป็นตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเกิดไม่มีเวลาไปเข้าศูนย์ เราจะสามารถอัปเกรดที่บ้านแล้วติดขัดอะไรหรือไม่นะฮะ ทีนี้ผมก็จะ ทำให้ดูไปเลย นะครับ Vehicle Upgrading กำลังอัปเกรดนะฮะ อันนี้ก็เริ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ มันจะเสร็จ ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาอีกทีช่วงที่ ใกล้จะร้อยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้คงไม่มีอะไรก็คงรัน Vehicle Upgrading ไปก่อนนะครับ มาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็ไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่มีช่วงไหนที่ ดึงจังหวะเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาแบบด่วนๆ กระชากครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาถึง ยี่สิบเจ็ด แล้วนะฮะ เมื่อสักครู่ตอนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีลมแอร์ออกมาด้วยนะฮะ เหมือน เหมือน เหมือนมีลมแอร์กำลังจะทำงานแล้วก็ดับไปเลยทันที ไม่ ไม่ถึงหนึ่งวินาทีฮะ ก็ดับไปเลยครับ ช่วง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆลองตอนที่อัปเกรดซอฟต์แวร์ก็บอกผมด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่า รถตัวเองถึงคิวอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ผมจะได้รู้ว่าของผมเนี่ยประหลาดกว่าคนอื่นไหม ก็มาถึงครึ่งทางนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ก็ยังเดินทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ แจ้งเวลาก็ประมาณอีก สิบสอง นาทีนะครับ น่าจะเสร็จเรียบร้อย ถ้าไม่ติดขัดปัญหาอะไรนะครับ ลองดูกันต่อครับ ดูไปพร้อมๆกันครับ มาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับ ลองดูว่าอีกกี่นาทีนะครับผม ช่วงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่านะฮะ จะมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเหมือน ซอฟต์แวร์ ได้ ได้มีการ เชื่อม เชื่อมโยงอะไรกับระบบรถ สักอย่างนะฮะ จะมีเสียงอะไรตามจุดต่างๆ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็น่าจะเป็น ระบบการทำงานอะไรของ ซอฟต์แวร์เขานะครับ ที่เขา มาแก้ไขปัญหาอาจจะเป็นบั๊กอะไรต่างๆ ทีนี้พอ เจ็ดสิบแปด แล้วจอดับเลยครับ เราก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะ ลองดูครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อ Android is starting Upgrade success นะครับ ดูเหมือนน่าจะเสร็จแล้วหรือยังไงฮะ เนี่ยครับ Upgrade success เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วนะฮะ แล้วก็ดับไปครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถนะครับ ดูซิว่า เป็นปกติไหมนะครับ พอสตาร์ทรถก็จะขึ้นมาเลยนะฮะว่าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อลองกดโอเคดูครับ ผมลองเปิดแอร์ โอเคทำงานปกติไหมเอ่ย แอร์ก็ทำงานปกติดีนะครับ กลับไปที่หน้า home นิดนึงครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองเข้าไปที่ Setting ดูนะครับ ลองเข้าไปที่ ฟังก์ชันซอฟต์แวร์นะฮะ ลองดู software detail นิดนึงครับ software detail ก็จะบอกประมาณนี้นะครับ ผมได้โทรสอบถามศูนย์บริการนะครับ System เวอร์ชันล่าสุดจะต้องเป็นเลขนี้เลยครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ อี พี ของการอัปเกรดซอฟต์แวร์ครับ คลิปหน้าถ้ามี tip and trick อะไรน่าสนใจ เดี๋ยวผมจะเอามาเสนอเพื่อนๆใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ